สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มื้อนี้อ้อมสิพามากินตำบวบกรีกนะคะทางนี้เอิ้นบวบกรีกกันจ้าอ่า รสชาติก็สิออกคล้ายๆกับแตงนะคะ ออกหวานๆนิดๆนะคะ นี่ เฮาก็สิมีย่างแกะนำนะคะ แกะย่างนำค่ะ เนี่ย แกะย่าง ย่างเอ่ออ้อมเอ่อบ่ได้ไปย่างเอ่ออยู่เตาถ่านนะคะ อ้อมไปอบในเอ่อเครื่องอบควันนะคะนะคะ ข้างหลังนะคะ เพราะว่าไปไปก่อข้างนอกมันหนาวก็เลยบ่ไปค่ะ ก็แซ่บคือกันนะคะเฮามากินนำกันค่ะมื้อนี้ก็มี หน่อไม้ต้มด้วยนะคะ มีหน่อไม้ต้มนำค่ะ แล้วก็มี พริกหวาน มีแคบหมูนะคะ แคบหมูค่ะ แคบหมู แคบหมู อ่าก็สิมีเม็ดกระถินนำนะคะ เม็ดกระถิน ก็มีผักกาดผักสลัดนะคะ กินกับด้วยค่ะมื้อนี้มีข้าวเหนียวมานำค่ะบ่ลืมข้าวเหนียวเด้ บ่ได้คุยมันสิบ่แซ่บนะคะ มามากินนำกันค่ะหิวแล้วมา ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ คุยเลยค่ะ มาค่ะ จำน้ำหน่อยนึง <laughs> แกะย่างค่ะ แกะย่าง แกะย่าง มาสิพากินแกะย่างซี่โครงแกะ อืม แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ อืม กินผักไปนำ อืม อืม กินนำกันค่ะ อืม หิวข้าวค่ะหิวข้าว หน่อไม้ อืม ต้องใส่ช้อนตักเนาะมันจัง มันจังตักได้ไวนะ มันมื่นมันมื่น คันเป็นบักฮุ่งจังอยู่มือดีนะคะ นี่ค่ะมา อืม หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ อืม กินแกะ <laughs> มันเริ่มเผ็ด นะคะ อืม อืมแซ่บค่ะแซ่บ อืม ทางบ้านพากันได้หยังกินข้าวคะ อืม เออ อืม แต่ก่อนก็บ่เคยกินหรอกค่ะแกะ มาอยู่นี่ มาอยู่นี่ปีแรก กิน กินบ่ได้ค่ะ บ่ชินกับกลิ่นเขานะคะ จะออกกลิ่นสาบๆจักหน่อยเนาะ เราบ่เคยกินนะ บัดนี้ก็ ก็ลองกินเรื่อยๆค่ะ กินไปเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย แต่ว่าส่วนมาก ส่วนมากสิกินเฉพาะอัน อันย่างค่ะ แรกๆนะ จะกินแบบย่างซะก่อน เพราะว่าย่างแล้ว น้ำมันน้ำหยังก็ออกแม่นบ่ค่ะ มันก็ กลิ่นก็สิลดลงนะคะ แกะเขาก็มีวิธี ทำกับข้าวหลายอย่างค่ะ เป็นต้มเป็นแกง ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดค่ะ แต่ว่าส่วนมากแล้วอ้อมสิมักกินแบบย่าง ย่างบาร์บีคิวเนาะ มื้อนี้ก้มหน้าก้มตากิน <laughs> อืม หิวข้าว แซ่บนำ หน่อไม้แซ่บจ้ะ อืม แซ่บแท้ตำบวบนี่ นี่ค่ะ ของ Greece นี่ละ เอามาแกงก็ได้เด้อค่ะ มาแกงมาทำซุปมาทำได้หลายอย่าง อืม แซ่บแซ่บย่างแกะนะคะ นี่ค่ะ แซ่บค่ะ คำใหญ่ค่ะ อืม อืมแซ่บเลยเนี่ย อืม อืมมีแต่แนวแซ่บๆกินหยังก่อนเนาะ อืม แซ่บ อืม เอาลืมกิน อืม กระดูก ขอโทษเด้อพี่น้อง ยำถือกระดูก <laughs> กระดูกติดไปนำ อืมมันเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม หน่อไม้ หน่อไม้ซื้อจากร้านจีนนะคะ หวาน อืม มื้อนี้กะตาก็สิลอกแลกลอกแลกแหน่เด้อค่ะเพราะว่า มีพี่เพิ่นแนะนำว่า ให้ให้มองหม้องหน้ากล้องว่าซั่น หม้องตัวกล้อง อย่าไปมองหน้าจอว่าซะ ก็เลยบ่ชินค่ะ เพราะว่าถ่ายจากมือถือเนาะ เวลาเรา อั่น วางลายนอนมา กล้องก็สิอยู่ด้านข้างอะนะ อยู่ด้าน อยู่ด้านทางข้างค่ะ ก็เลยบ่ชิน แนมบ่เห็นเจ้าของ ก็สิเผลอแนมไปแนมมา หันไปหันมาแหน่จักหน่อย <laughs> มันบ่ชินค่ะ คันบ่แนมเบิ่งตรงอันหน้าจอมือถือเลยก็ ก็สิบ่เห็นเจ้าของนะคะ ก็บ่รู้ว่าเจ้าของเป็นจั่งใดนะ ก็เลยลอกแลกลอกแลกจักหน่อยเด้อค่ะ อืม แมวขึ้นไปนั่งเทิงกระถางผัก <sighs> ผักว่า ผักอัน ผักอันตายแล้ว เหลือแต่กระถางเปล่า แมวก็เลยขึ้นไปนอนเล่น มันแดดพอดีนะ สำหรับมื้อนี้อ้อมขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สิกินให้หมดก็สิโดนโพดเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังจะสิมาพามากินอีกค่ะ สิได้หยังมาสู่พี่น้องกิน เดี๋ยวค่อย เอ่อ ติดตามดูกันนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้อมนำแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะคะ สำหรับมื้อนี้ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะคะ สวัสดีค่ะ